สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าติดตามชมสำหรับการออกแบบลายเซ็นกับครูบิ๊กนะครับผ่านการถ่ายทอดสดใน อี พี ที่สองของวันนี้ในค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะมาพูดคุยกันเช่นเคยนะครับถึงการเขียนลายเซ็นที่ดีการเขียนลายเซ็นที่ถูกต้องนะครับแล้วก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับข้อห้ามในลายเซ็นกันนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามชมนะครับทุกท่านสามารถเข้ามาเรียนรู้ศึกษาเกี่ยวกับการเขียนลายเซ็นที่ถูกต้องนะครับกับครูบิ๊กได้เลยนะครับ ทำไมเหตุผลอะไรทำไมเราต้องเขียนลายเซ็นให้ถูกต้องเพราะลายเซ็นคือเส้นของชีวิตเราจะต้องเขียนลายเซ็นที่เป็นเส้นของชีวิตของเรานั้นให้เป็นเส้นที่ดีที่สุดนะครับไม่ให้มีเส้นตัดกันเพราะการที่มีเส้นตัดกันจะหมายถึงปัญหาอุปสรรคฉะนั้นนะครับใน อี พี นี้นะครับครูบิ๊กก็จะมาเน้นย้ำทบทวนเกี่ยวกับกฎหรือข้อห้ามในลายเซ็น ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้ทำความเข้าใจนะครับ สำหรับกฎหรือข้อห้ามในลายเซ็นนั้นนะครับครูบิ๊กนะครับมีไว้ทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะครับ ข้อห้ามในลายเซ็นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเรานะครับมีการตั้งกฎหรือข้อห้ามอะไรกันบ้างนะครับในการเขียนลายเซ็นนะครับ ท่านผู้ชมสามารถทบทวนนะครับหรือวิเคราะห์แบบลายเซ็นของท่านนะครับไปพร้อมๆกันกับครูบิ๊กได้นะครับวิธีการง่ายๆนะครับเพียงแค่ท่านผู้ชมนะครับ ลองเขียนลายเซ็นของท่านขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับแล้วลองวิเคราะห์ลายเซ็นกับครูบิ๊กดูนะครับท่านผู้ชมจะได้รู้นะครับว่าลายเซ็นของท่านนั้นนะครับมีส่วนไหนที่ต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขหรือไม่นะครับท่านใดที่ชมอยู่สามารถกดแชร์นะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ชมอยู่นะครับสามารถกดแชร์แล้วก็เข้ามาติดตามชมนะครับดูการสาธิตวิธีการเขียนลายเซ็นได้นะครับข้อห้ามข้อที่หนึ่งเลยนะครับห้ามลายเซ็นเส้นตัดกันนะครับห้ามเส้นตัดกันนะครับคุณพี่ขออนุญาตทบทวนนะฮะนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามชมนะครับก็คง ทราบดีนะครับแล้วก็ได้เข้ามาทบทวนอีกครั้งนะครับห้ามเส้นตัดกันนะครับข้อแรกนะครับลายเซ็นของท่านมีเส้นตัดกันไหมอันเนี้ยนะฮะจะต้องพิจารณาดูนะครับข้อที่สองนะครับลายเซ็นนะครับห้ามมีวงกลมวงรีนะครับท่านผู้ชมลองตรวจดูครับว่าลายเซ็นของท่านนะครับมีวงกลมวงรีหรือไม่นะครับ วงกลมวงรีก็เกิดจากเส้นที่ตัดกันนี่แหละนะฮะมันจะเกิดเป็นวงกลมวงรีเกิดขึ้นในลายเซ็นเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับนี่คือกฎข้อห้ามสองข้อแรกนะครับข้อที่สามครับลายเซ็นนะครับห้ามเขียนเว้นช่องไฟนะฮะห้ามมีช่องไฟระหว่างตัวอักษรนะครับช่องไฟ นะครับเดี๋ยวคุณพี่จะให้เหตุผลนะครับว่าเพราะอะไรนะครับข้อที่สี่นะครับห้ามเขียนลายเซ็นที่มีหัวตัวอักษรนะครับห้ามมีหัวอักษร นะครับห้ามมีหัวอักษรเพราะการเขียนหัวตัวอักษรโดยส่วนใหญ่ก็มักจะเขียนเป็นก้อนกลมๆกันนะครับก็จะย้อนกลับไปหาข้อที่สองนั่นเองนะครับหัวตัวอักษรนะครับก็จะมีก้อนกลมๆนะครับซึ่งมีผลเสียนะครับตามข้อที่สองนะครับ ข้อที่ห้าสำหรับกฎข้อห้ามนั่นก็คือห้ามขีดเส้นใต้ลายเซ็นอันเนี้ยเจอเยอะ นะครับเจอเยอะและเป็นข้อที่หลายๆคนมักเข้าใจผิดครับสำหรับการขีดเส้นใต้เพราะการขีดเส้นใต้นั้นนะครับ จะทำให้คุณนั้นแบกภาระงานหนักเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันนะครับสำหรับกฎหรือข้อห้ามในการเขียนลายเซ็นยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับท่านใดที่ชมอยู่นะครับท่านผู้ชมสามารถเข้ามาติดตามชมดูได้นะครับ ท่านใดที่ชมอยู่นะครับสามารถเข้ามาติดตามชมดูการสาธิตวิธีการเขียนลายเซ็นกับครูบิ๊กได้นะครับกดแชร์แล้วพิมพ์ชื่อของท่านส่งเข้ามานะครับในรอบนี้นะครับข้อที่หนึ่งครับลายเซ็นห้ามมีเส้นตัดกันท่านใดที่เขียนลายเซ็นนะครับแล้วมีม้วนเส้นลักษณะแบบนี้ นะครับครูบิ๊กเจอเยอะมากนะครับหลังจากที่ครูบิ๊กไลฟ์สดไปช่วงกลางวันนะฮะก็มีหลายๆท่านนะครับส่งลายเซ็นมาให้ครูบิ๊กตรวจเจอเยอะมากๆก็คือลักษณะการเขียนลายเซ็นแล้วมีเส้นตัดกันแบบนี้นะครับแล้วม้วนกันเป็นก้อนกลมๆนะครับบางท่านนะครับเขียนลายเซ็นนะครับแล้วมีลักษณะของการเว้นช่องไฟอ่าลักษณะการเขียนลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งการเขียนลายเซ็นนะครับที่มีการม้วนเป็นก้อนกลมๆในลักษณะแบบนี้นะครับก็จะหมายถึงปัญหาเกี่ยวกับรายจ่ายนั่นเอง นะครับลักษณะลายเซ็นแบบนี้นะครับมีปัญหาเกี่ยวกับการ เงินและมีปัญหาเกี่ยวกับรายจ่ายเยอะนะครับก้อนกลมๆที่อยู่ด้านบนนะครับก็จะหมายถึงการแบกภาระหนี้นะครับตามกฎข้อห้ามเลยนะ ห้ามลายเซ็นมีก้อนกลมๆวงกลมวงรีนั่นหมายถึงปัญหารายจ่ายและปัญหาภาระหนี้เส้นตัดกันนะครับคือปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นในลายเซ็น นะครับบางแบบลายเซ็นมีเส้นตัดกันเป็นก้อนกลมๆลักษณะแบบนี้ซึ่งลักษณะแบบนี้นะครับทำให้มีข้อเสียก็คือปัญหาเกี่ยวกับคดีความนั่นเอง บางลายเซ็นนะครับบางลายเซ็นเนี่ยอย่างเช่นนะครับลายเซ็นที่ขึ้นต้นด้วยตัวสอเสือหลายๆท่านนะครับมักเขียนลายเซ็นแบบนี้ ซึ่งการเขียนม้วนเส้นสอเสือแล้วตัดตัวอักษรลักษณะแบบนี้ครับทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับคดีความได้ นะครับหลายๆท่านนะครับมักจะเขียนลายเซ็นแบบนี้ไปเซ็นค้ำประกัน ถูกไหม หลายๆท่านครับมักเขียนลายเซ็นแบบนี้เซ็นค้ำประกัน แล้วมักจะโดนฟ้องร้องนะครับเป็นหนี้ร่วมกับคนนั้นคนนี้นะครับปัญหาจึงเกิดขึ้นวนเวียนซ้ำๆซ้ำๆแบบไม่จบสิ้นนะครับนี่ก็คือกฎข้อห้าม นะครับห้ามเว้นช่องไฟเห็นไหมการเขียนเว้นช่องไฟระหว่างตัวอักษรจะทำให้การเงินไหลออกนะครับห้ามขีดเส้นใต้ลายเซ็นจะทำให้คุณทำงานเหนื่อยหนักเป็นการแบกภาระงานหนักนั่นเองนะครับ รูปแบบลายเซ็นบางท่านนะครับเขียนเป็น การเขียนปกติอย่างเช่นนะครับลายเซ็นของ แบบนี้นะฮะยกตัวอย่างนะสมมติลายเซ็นของคุณกฤชพันธ์แบบนี้ ท่านผู้ชมเห็นช่องไฟระหว่างตัวอักษรไหมฮะ ช่องไฟที่เกิดขึ้นระหว่างตัวอักษรแบบนี้ครับเป็นสาเหตุทำให้การเงินไหลออกนะครับลักษณะแบบนี้เงินไหลออกนะครับ ทำให้เก็บเงินไม่อยู่นะครับที่นี่ฮะนี่คือที่มาของกฎข้อห้ามทั้งหมดห้าข้อด้วยกันห้ามมีเส้นตัดกันห้ามมีวงกลมวงรีห้ามเว้นช่องไฟห้ามมีหัวตัวอักษรห้ามขีดเส้นใต้ลายเซ็นท่านใดมีลักษณะแบบนี้นะครับต้องปรับต้องเปลี่ยนต้องแก้ไข เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เราจะออกแบบลายเซ็นกันใหม่ด้วย ให้แบบลายเซ็นของเรานั้นนะครับสวยงามแบบไหนนะครับอ่ะท่านผู้ชมท่านใดที่ชมอยู่นะครับกดแชร์นะฮะกดแชร์แล้วพิมพ์ชื่อของท่านส่งเข้ามาได้เลยนะครับขอดูตัวอย่างการสาธิตวิธีการเขียนลายเซ็น นะครับครูบิ๊กจะได้อธิบายเจาะลึกรายละเอียดให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับว่าแบบลายเซ็นที่ดีจะต้องเซ็นแบบไหนเซ็นอย่างไรนะครับ ท่านแรกนะฮะที่กดแชร์นะครับท่านแรกที่กดแชร์นะครับอ่ะท่านใดที่กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วต่อท้ายชื่อของท่านเอาไว้ด้วยนะครับครูบิ๊กจะได้ทราบว่าท่านได้กดแชร์แล้วนะครับของคุณพิชยาภานะครับพอพานนะเขียนตัวใหญ่ๆแบบนี้นะของคุณพิชยาภานะครับเห็นไหมครับพอพานนะครับเขียนเป็นเส้นโค้งเปิดรับทรัพย์นะการเขียนลักษณะเส้นโค้งแบบนี้เปิดรับทรัพย์ด้านหน้านะครับ พัชยาภานะครับไปดูกันนะฮะนี่คือตัวอย่างวิธีการเขียนลายเซ็นท่านผู้ชมสังเกตดูว่าเวลาเขียนลายเซ็นเนี่ยเห็นไหมไม่มีเส้นตัดกันเลยรูปแบบลายเซ็นที่ดีห้ามเส้นตัดกันรูปแบบลายเซ็นที่ดีจะไม่เป็นวงกลมวงรี ที่สำคัญรูปแบบลายเซ็นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมสังเกตดูนะตรงนี้เขาเรียกว่าจะตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่าแอ่งเงินแอ่งทรัพย์ ท่านผู้ชมมีลักษณะลายเซ็นที่เป็นแอ่งเงินแอ่งทรัพย์แบบนี้ไหม รูปแบบลายเซ็นของท่านมีลักษณะที่เป็นถุงเงินหรือไม่ แบบนี้เขาเรียกว่าถุงเงิน ถุงเงินตัว S ท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับว่าหางลายเซ็นจะต้องชี้ขึ้น ลักษณะการเขียนลายเซ็นชี้ขึ้นแบบนี้บ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรือง นะครับบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองบ่งบอกถึงความสำเร็จนะครับเพราะลายเซ็นที่เป็นลักษณะถุงเงินตัว S มาจากคำว่า success success ก็หมายถึงความสำเร็จนั่นเองดังนั้นแบบลายเซ็นนะครับจึงต้องลงท้ายด้วยถุงเงินแบบนี้ หางลายเซ็นชี้ขึ้นเห็นไหมคือความเจริญก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองนะครับโค้งด้านหน้าคือการรับทรัพย์นะขีดตวัดเส้นด้านบนขีดขึ้นลักษณะแบบนี้ช่วยในเรื่องของการเลื่อนยศ นะครับขั้น ตำแหน่ง นะครับที่สำคัญนะครับช่วยเสริมเกี่ยวกับโชคลาภด้วย นะครับนี่คือนะครับความหมายที่ดีในการเขียนลายเซ็นที่ถูกต้องกดแชร์พิมพ์ชื่อส่งเข้ามาครับท่านใดที่ยังไม่กดแชร์นะครับให้พิมพ์คำว่าแชร์แล้วต่อท้ายชื่อของท่านเอาไว้ด้วยนะครับครูบิ๊กจะได้ทราบว่าท่านได้กดแชร์แล้วเพราะว่าบางท่านกดแชร์ไม่ขึ้นสัญลักษณ์ผู้แชร์ก็มีนะครับยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ไปดูกันต่อนะครับแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปของคุณพิชชานะครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นครับของคุณพิชชา นะครับถ้าครูบิ๊กอ่านผิดขออภัยนะนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นของคุณพิชชาครับ สำหรับท่านใดที่ชมอยู่นะครับเข้ามาติดตามชมดูได้นะครับว่าลายเซ็นของท่านนะครับเซ็นแบบไหนเซ็นอย่างไรกดแชร์พิมพ์ชื่อของท่านนะครับส่งเข้ามาได้เลยนะครับเพื่อที่จะได้ดูตัวอย่างการสาธิตวิธีการเขียนแบบลายเซ็นกับครูบิ๊กนะครับสำหรับท่านใดที่ชมอยู่นะครับเข้ามาติดตามชมดูการสาธิตวิธีการเขียนลายเซ็นครับ กดแชร์พิมพ์ชื่อของท่านนะครับส่งเข้ามานะครับขอดูตัวอย่างการสาธิตวิธีการเขียนลายเซ็นกับครูบิ๊กนะครับผ่านการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ นะครับพิมพ์คำว่าแชร์แล้วต่อท้ายชื่อของท่านเอาไว้นะฮะสำหรับท่านใดที่ชมอยู่ นะครับพิมพ์คำว่าแชร์แล้วนะฮะต่อท้ายชื่อของท่านเอาไว้ครูบิ๊กจะได้ทราบนะครับว่าท่านได้กดแชร์ให้แล้วนะครับฉะนั้นท่านผู้ชมอย่าพลาดนะฮะกดแชร์พิมพ์ชื่อของท่านส่งเข้ามาได้เลยนะครับขอดูตัวอย่างการสาธิตการเขียนลายเซ็นครับ ไปดูกันต่อนะฮะแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปนะครับของคุณสุเนตานะครับแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปของคุณสุเนตาอ่ะด้านบนนะนะครับ อ่ะของคุณสุเนตรานะครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นครับของคุณสุเนตรานะครับยินดีต้อนรับครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่เห็นสอเสือไหมครับ วิธีการการเขียนสอเสือเขียนเป็นลักษณะช้อนเงินช้อนทองนะครับลักษณะแบบนี้ถึงจะเป็นลักษณะลายเซ็นที่ดีนะครับท่านใดที่ชมอยู่นะครับใจเย็นๆนะกดแชร์พิมพ์ชื่อของท่านส่งเข้ามาคืนนี้อยู่กันยาวๆคืนนี้มาดูแบบตัวอย่างลายเซ็นกันครับท่านต่อไปของคุณกมลพรนะครับแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปนะครับของคุณกมลพรครับนี่คือตัวอย่างการเขียนลายเซ็นของคุณกมลพรต่อด้วยแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปครับของคุณสมบัติเห็นไหมสอเสือจะไม่มีเส้นตัดกันเลย ลักษณะการเขียนลายเซ็นที่ดีการเขียนลายเซ็นที่ถูกต้องนะครับรูปแบบลายเซ็นจะต้องเซ็นแบบนี้นะฮะหลายๆท่านเขียนสอเสือผิดวิธีนะฮะเขียนแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ หลายๆท่านนะครับมักเขียนสอเสือแบบไหนครับเขียนสอเสือม้วนเป็นก้อน นะฮะบางท่านเขียนสอเสือลักษณะแบบนี้เจอเยอะมากถูกไหมหลายๆท่านเซ็นแบบนี้นะ นะครับบางท่านเนี่ยนะครับเขียนสอเสือแล้วตัดเส้นลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ อ่าแล้วเขียนเป็นวงๆแบบนี้เจอเยอะเลยนะครับ ซึ่งการเขียนสอเสือลักษณะแบบนี้ครับเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นก้อนกลมๆเกิดขึ้นไหมครับลักษณะแบบนี้หมายถึงการแบกหนี้ทันที ก้อนกลมๆอยู่ด้านบนแบกหนี้ทันทีเห็นนะนะครับแล้วเส้นตัดตัวอักษรท่านผู้ชมดูนะเส้นตัดตัวอักษรตัวแรกทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับคดีความ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าการเขียนลายเซ็นผิดวิธีในส่งผลเสียทันทีฉะนั้นนะครับเราต้องเขียนให้ถูกต้องถ้าเราเขียนผิดนั่นหมายถึงชีวิตที่มีแต่ปัญหา ถ้าเราเขียนผิดชีวิตของคุณก็เจอแต่ปัญหาวนเวียนซ้ำๆแบบไม่จบสิ้น นะครับบางท่านเนี่ยใช้ลายเซ็นทุกวันเท่ากับว่าเราบอกกับตัวเองนะครับว่าปัญหานั้นจะเกิดขึ้นกับเราทุกวันทุกวันทุกวัน นะครับเป็นการโปรแกรมชีวิตนะครับเป็นการโปรแกรมชีวิตอย่างหนึ่งลายเซ็นที่ดีจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นแต่ถ้าลายเซ็นเสียทำให้ชีวิตของเราพังได้นะครับกดแชร์พิมพ์ชื่อของท่านส่งเข้ามานะครับไปดูกันต่อแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปของคุณทัชนนท์นะครับทอทหารเขียนเปิดรับทรัพย์เช่นกันนะฮะ นี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นครับของคุณทัชนนท์ครับยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่นะฮะท่านต่อไปครับของคุณนุสลานะครับท่านใดที่ชมอยู่กดแชร์พิมพ์ชื่อของท่านส่งเข้ามาได้เลยอย่ารอช้า ครูบิ๊กบอกแล้วนะครับว่าอย่ารอช้านะฮะให้พิมพ์คำว่าแชร์แล้วต่อท้ายชื่อของท่านเอาไว้ท่านใดที่ครูบิ๊กยังไม่อ่านชื่อพิมพ์ชื่อส่งเข้ามาใหม่ได้ ท่านใดที่ครูบิ๊กยังไม่อ่านชื่อพิมพ์ชื่อของท่านส่งเข้ามาใหม่ได้ท่านต่อไปของคุณพรพันธ์ครับ แบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปนะครับของคุณพรพันธ์นี่คือตัวอย่างการสาธิตวิธีการเขียนลายเซ็นของคุณพรพันธ์ นะครับต่อด้วยแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปของคุณสิริวัลนะครับด้านบนนะของคุณสิริวัลนะนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นครับ ของคุณสิริวัลเห็นไหมครับทุกๆแบบลายเซ็นที่ครูบิ๊กออกแบบนะครับลักษณะรูปแบบลายเซ็น จะไม่มีเส้นตัดกันเลยนะครับอันนี้คือกฎที่สำคัญมากๆนะครับคือลายเซ็นจะไม่มีเส้นตัดกัน ลายเซ็นไม่เป็นวงกลมวงรีนะครับสำคัญมากๆนะฮะยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอ่ะกดแชร์แล้วส่งชื่อของท่านเข้ามาครับ สำหรับท่านใดที่ชมอยู่นะฮะไปดูกันต่อนะครับการเขียนลายเซ็นนะครับที่เป็นตัวมอม้า ไปดูนะการเขียนลายเซ็นหลายๆท่านเขียนมอม้าแบบนี้ หลายๆท่านครับเขียนมอม้าม้วนเป็นก้อนแบบนี้เจอนอหนูม้วนเป็นวงแบบนี้ก็มีเหมือนกัน นะครับมีท่านผู้ชมนะครับส่งลักษณะลายเซ็นแบบนี้มาให้ครูบิ๊กตรวจนะครับ ซึ่งการเขียนลายเซ็นมอม้าแบบนี้อ่ะปอปลาอีกแบบนึง มีนะฮะหลายๆท่านเขียนปอปลาแบบนี้ นะครับซึ่งการเขียนลักษณะลายเซ็นที่มีก้อนกลมๆครูบิ๊กบอกแล้วนะก้อนกลมๆด้านหน้าแบบนี้หมายถึงปัญหาการเงินทั้งหมดก้อนกลมๆด้านบนคืออะไรครับปัญหาเกี่ยวกับหนี้สิน ครูบิ๊กพยายามบอกและย้ำเตือนตรงนี้เอาไว้นะครับเพราะว่าหลายๆท่านยังคงใช้ลายเซ็นแบบผิดวิธีแบบนี้อยู่นะครับฉะนั้นนะครับเวลาที่ครูบิ๊กวิเคราะห์ลายเซ็น นี่คือสิ่งที่สำคัญที่ท่านผู้ชมจะต้องเรียนรู้เอาไว้ เวลาที่เราเห็นลายเซ็นแบบนี้เราจะได้หลีกเลี่ยงการใช้ นะครับหรือเราอาจจะเห็นคนที่เขียนลายเซ็นแบบนี้นะครับเป็นคนใกล้ตัวเป็นคนใกล้ชิดเราอาจจะให้คำแนะนำได้ว่าเป็นไปได้ให้ปรับเปลี่ยนนะครับไม่ให้มีก้อนกลมๆเพราะการมีก้อนกลมๆในลายเซ็นจะหมายถึงหนี้สิน นะครับเอาง่ายๆเลยหมายถึงหนี้สินอย่างเช่นการเขียนนอนหนูเหมือนกัน บางท่านนะครับเขียนลายเซ็นม้วนเป็นก้อนแบบนี้แล้วนอนหนูม้วนเป็นก้อนแบบนี้ ท่านผู้ชมสังเกตดูนะตรงนี้กลายเป็นตัวหอหีบเห็นไหม ตรงนี้คือนอนหนูสระอีไม้โทกลายเป็นอะไรครับเป็นคำว่าหนี้ ท่านผู้ชมครับหลายๆท่านครับเขียนลักษณะลายเซ็นแบบนี้ เท่ากับคุณเขียนคำว่าหนี้บอกกับตัวคุณทุกวัน คุณใช้ลายเซ็นแบบนี้ทุกวันก็เท่ากับคุณเขียนคำว่าหนี้ทุกวันในลายเซ็น เป็นการบอกกับชีวิตของคุณเพราะลายเซ็นคือเส้นชีวิต ครูบิ๊กย้ำให้ท่านผู้ชมฟังเสมอครับว่าลายเซ็นเส้นชีวิต ลายเซ็นคือเส้นของชีวิตฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเขียนลายเซ็นแบบนี้เท่ากับคุณบอกกับตัวคุณว่าอะไร บอกกับตัวคุณว่าเส้นชีวิตของคุณหมายถึงคำว่าหนี้ คุณกำลังเขียนลายเซ็นที่เป็นเส้นชีวิตของคุณหมายถึงคำว่าหนี้หมายถึงคำว่ารายจ่าย นี่คือข้อเสียที่เกิดขึ้นนะครับหลายๆท่านเข้าใจผิดนะหลายๆท่านเข้าใจผิดบางท่านนะครับไปเขียนลักษณะลายเซ็นวันนี้เจอ นะฮะเจอจอจานวนลงด้านล่างอีกลักษณะแบบนี้เลย นะครับลักษณะลายเซ็นแบบนี้นะครับ โอเคอย่างน้อยๆนะครับเขาก็มีแอ่งเงินแอ่งทรัพย์นะแต่การเขียนลายเซ็นนั้นการเขียนลักษณะลายเซ็นแบบนี้มันไม่ดีตั้งแต่แรกเกิดจากอะไรเกิดจากการเขียนจอจานวนลงด้านล่าง จอจานวนลงด้านล่างท่านผู้ชมดูส่วนโค้งตรงนี้แล้วม้วนตรงนี้กลายเป็นตัวอะไรฮะจอจานกับนอหนูรวมกันเป็นคำว่าจนเห็นไหม นะครับยังดีนะไม่เติม infinity ลงท้ายถ้าเติม infinity ลงท้ายหมายถึงอะไรจนติดลบไม่มีที่สุด แต่หารู้ไหมครับการเขียนจอจานแล้ววนลงด้านล่างแบบนี้ครูบิ๊กถามว่าทำไมเขียนแบบนี้เพราะเขาต้องการให้เป็นเลขแปดหรือ infinity นั่นหมายถึงอะไรฮะนั่นหมายถึงเขากำลังเขียนคำว่าจนติดลบไม่มีที่สิ้นสุดในลายเซ็น เท่ากับบอกกับตัวเองว่าจนไม่มีที่สิ้นสุด จน ไม่มี ที่สิ้นสุดเห็นไหม ดังนั้น ความหมายของลายเซ็นสำคัญมากเพราะนี่คือเส้นชีวิต คุณต้องการเส้นชีวิตที่อ่านว่าจนไม่มีที่สิ้นสุดหรือ วันนี้ถ้าครูบิ๊กบอกให้เปลี่ยนเปลี่ยนไหมฮะถ้าคุณใช้ลายเซ็นแบบนี้ นะครับยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะท่านใดที่ใช้เลขแปด หรือ Infinity เลิกใช้ได้เลยนะครับเพราะอะไรฮะ Infinity เป็นค่าติดลบในลายเซ็น อยู่ในโลโก้สินค้าทะเบียนรถทะเบียนบ้านเบอร์โทรศัพท์คุณใช้ได้โลโก้สินค้ามี Infinity ได้ไม่ผิด แต่เมื่อไหร่ก็ตามอยู่ในลายเซ็นหมายถึงติดลบไม่มีที่สิ้นสุด เพราะเกิดจากการลากเส้น เกิดจากการลากเส้นปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มีไม่มีที่สิ้นสุดทีหลายๆคนใช้ Infinity บ่นเป็นเสียงเดียวกัน จริงไม่จริงใช่ไม่ใช่คำตอบอยู่ที่คนใช้สัญลักษณ์นี้ คนใช้สัญลักษณ์นี้ส่วนใหญ่ครับมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเงินบางคนมีปัญหาคดีความถ้าได้เป็นคดีความนะวนเวียนซ้ำๆไม่จบสิ้นชีวิตขึ้นลงขึ้นศาลตลอด นะครับศิลปินดาราท่านผู้ชมเห็นเห็นไหมศิลปินดาราหลายๆคนครับใช้ตัว Infinity แล้วเป็นไงทุกวันนี้โดนฟ้องร้องขึ้นลงขึ้นศาลชีวิตไม่ได้ทำมาหากินอะไร ขึ้นลงขึ้นศาลจนหมดตัวเกิดจากเมื่อครูบิ๊กไปดูลายเซ็นของแต่ละคนโอ้โห Infinity เบลเลอร์เลยนะฮะฉะนั้นท่านผู้ชมครับท่านใดได้ใช้ Infinity ต้องปรับต้องเปลี่ยนต้องแก้ไขนะ ยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับท่านใดที่ชมอยู่นะครับทุกท่านสามารถเข้ามาติดตามชมดูได้ครับยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ที่เข้ามาติดตามชมทุกท่านครับกดแชร์พิมพ์ชื่อของท่านนะฮะส่งเข้ามาได้เลยนะครับขอดูตัวอย่างการสาธิตวิธีการเขียนลายเซ็นครับ ไปดูท่านต่อไปนะของคุณ พิมพ์กมลนะครับพอพานอีกครั้งนะฮะการเขียนพอพานได้เป็นช้อนเงินช้อนทองเห็นไหม นอกจากการเขียนลายเซ็นที่ดีความหมายต้องดีด้วยนะครับแบบลายเซ็นเห็นไหมครับช้อนเงินช้อนทองเปิดรับทรัพย์เป็นแอ่งเงินแอ่งทรัพย์ นะลายเซ็นที่ดีเห็นไหมครับไม่มีเส้นตัดกันเลยลายเซ็นที่ดีไม่มีวงกลมวงรีนี่คือการเขียนลายเซ็นที่ถูกต้องกดแชร์พิมพ์ชื่อส่งเข้ามาครับถ้าต่อไปของคุณสรัญญาหลายๆท่านที่ครูบิ๊กยังไม่อ่านชื่อ กดแชร์พิมพ์ชื่อของท่านส่งเข้ามาใหม่ นะครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นของคุณสรัญญาท่านต่อไปครับของคุณพิมพ์ขวัญนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นครับของคุณพิมพ์ขวัญครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นของคุณพิมพ์ขวัญท่านผู้ชมสามารถเข้ามาเรียนรู้ดูได้นะครับว่าลายเซ็นของท่านควรที่จะเซ็นแบบไหนเซ็นอย่างไรถึงจะเป็นลักษณะลายเซ็นที่ดีนะครับยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะท่านต่อไปครับของคุณมงคลนะฮะมอม้าเห็นไหมถ้าเขียนเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ครูบิ๊กเขียนใหม่นะครับลักษณะลายเซ็นการเขียนตัวมอม้าจะต้องไม่เป็นก้อนกลมๆจะเป็นแค่จุดหมุนจุดเปลี่ยนมุมเล็กๆเท่านั้นฮะนี่คือการเขียนลายเซ็นที่ถูกต้อง นะครับเมื่อเรารู้ข้อเสียแล้วเมื่อเรารู้ต้นเหตุเมื่อเรารู้สาเหตุของปัญหาแล้วเราจะได้เขียนลายเซ็นให้อย่างถูกต้องดีไหมฮะแบบนี้อ่ะกดแชร์พิมพ์ชื่อของท่านส่งเข้ามานะฮะท่านต่อไปครับแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปครับของคุณสรัญญาได้ไปแล้วนะฮะท่านต่อไปของคุณนิรมนครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นครับของคุณนิรมนครับท่านใดที่ชมอยู่อย่ารอช้ากดแชร์พิมพ์ชื่อของท่านส่งเข้ามาครับท่านต่อไปครับของคุณมงคลได้ไปแล้วท่านต่อไปของคุณชนนภาครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นนะฮะของคุณชนนภายินดีต้อนรับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านครับท่านต่อไปนะครับยินดีต้อนรับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านท่านต่อไปของคุณพรปวีนะครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นนะครับของคุณพรปวีกดแชร์พิมพ์ชื่อของท่านส่งเข้ามาได้เลยนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมได้เข้ามาเรียนรู้ศึกษาวิธีการเขียนลายเซ็นที่ถูกต้องท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามเพจกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับขอขอบคุณมากๆขอขอบคุณจากใจจริงครับท่านต่อไปของคุณจันก้อนนะครับแบบตัวอย่างจันกรนะแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปนะครับของคุณจันกรนะครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นครับของคุณจันกรนะฮะเห็นไหมลายเซ็นไม่มีเส้นตัดกันลายเซ็นไม่มีวงกลมวงรีนี่คือการเขียนลายเซ็นที่ถูกต้องครับท่านต่อไปของคุณกัญญลักษณ์แบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปครับของคุณกัญญลักษณ์นะครับนี่คือตัวอย่างแบบลายเซ็นของคุณกัญญลักษณ์กดแชร์พิมพ์ชื่อของท่านส่งเข้ามาเห็นไหมครับแบบลายเซ็นไม่มีเส้นตัดกันรูปแบบลายเซ็นไม่เป็นวงกลมวงรีท่านใดที่อยากรู้ลายเซ็นของท่านเซ็นแบบไหนเซ็นอย่างไรกดแชร์พิมพ์คำว่าแชร์แล้วต่อท้ายชื่อของท่านเอาไว้อ่ะรอบนี้ครูบิ๊กเอาสุดปังมาหน่อย ท่านผู้ชมขอสุดปังหน่อยฮะพิมพ์สุดปังครับพิมพ์คำว่าสุดปังนะครับสุดปังเอาใหม่นะนะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พิมพ์คำว่าสุดปังนะครับขอสุดปังหน่อยฮะสุดปังเว้นวรรคแล้วตามด้วยชื่อ นะครับ นะครับเว้นวรรคแล้วตามด้วยชื่อของท่านส่งเข้ามาครับขอดูตัวอย่างการสาธิตวิธีการเขียนลายเซ็นกับครูบิ๊กนะครับท่านต่อไปฮะแบบตัวอย่างลายเซ็นท่านต่อไปนะครับพิมพ์สุดปังเว้นวรรค